กะสวัสดีนะครับน้าๆคนมักหาอยากหากินทุกคน มื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปดึกๆนะครับ พอดีผมเฮ็ดตอกมาฮอกก็แล้ว ผมก็แนมมาเห็นพอดีนะครับ ที่น้าๆหลายคนเพิ่นทักมาถามว่า ระหว่างตอกติวกับตอกเนื้อ มันมีข้อแตกต่างกันจั่งใด เป็นหยังบ่าวอีสานคือบ่ค่อยอยากขายตอกติวให้มือใหม่ นี่ก็คือเป็นสาเหตุนะครับเนาะ เห็นอิหยังบ่ครับ ตอกติวนะครับนี่ เข้าใหม่ๆ ใบมันสิโกบเข้านะครับ บ่าวอีสานสิเน้นย้ำตลอดเลยนะครับ มันสิโกบเข้าเลยเห็นบ่ครับ นี่แหละที่ผมบ่อยากขายให้ เพราะว่ามือใหม่นี่เบิ่งบ่ออกดอกครับ แฮ่งเอาไปสั่นเดิกๆนี่สิคิดว่า เอ้า เสียงมันคือบ่มีแหละ แฮ่งแต่สิสั่นแรงบัดนี้ มันก็สิเฮ็ดให้เราเสียงมันบ่ 100% นะครับผม นี่แหละที่ผมบ่ค่อยอยากขายให้ ไผทักมาผมก็อยาก คันมือใหม่อะน่าจะเห็นนะครับ สิแนะนำให้เป็นตอกเนื้อ เป็นหยังว่าติ ตอกเนื้อนี่นะครับนี่ อยู่จั่งใดก็อยู่จั่งซั้นนะครับ เบิ่งติล่ะ เบิ่งความแตกต่างกันเลยครับ อยู่จั่งใดก็อยู่จั่งซั้น บ่คือตอกติวนะครับ คันเดิกมาสั่นถืกหมอกแหน่จักหน่อยนี่ก็ มันสิโกบเข้านี่แหละครับ คันเฮาคาแต่ไปสั่นน่ะ มือใหม่น่ะ สิบ่ค่อยได้สังเกตนะครับ คันผู้ใดเคยสั่นแล้วก็สิเอามารีดออกจั่งซี้ครับ แต่ว่าสั่วเราสิรู้ว่าตอกเราใบโกบนะ เราสิบ่ค่อยรู้ดอก เพราะมันสิค่อยค่อยโกบเข้าเรื่อยเรื่อยเรื่อย เสียงมันก็สิค่อยค่อยดรอปลง ดรอปลง ดรอปลงนะครับ สั่วมันสิอยู่นะครับ โดนปานใด เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างมาให้ ไสล่ะ นี่คู่นี้นะครับ ของผม ตัวนี้ก็ตอกติว ปีหนึ่งนะครับผมยังอยู่ทรงนี่ ปีหนึ่งนะครับ แต่ว่าก่อนไปที่ออกก็รีดน้อยๆครับ รีดออกนิดเดียว แต่ว่าปีหนึ่งนะครับสิอยู่ทรงนี้ แต่ว่าใหม่ๆก็เป็นจั่งซี้เบิดครับ นี่นะครับของสไตล์บ่าวอีสาน นี่ครับ ดีก็ว่าดี บ่ดีก็ว่าบ่ดีนะครับ บ่แม่นแค่ว่าอยากสักแต่สิขายให้นะครับ นี่ล่ะ แล้วมันแพงพร้อมครับ ตอกติวนี่ราคามันสิสูงกว่าตอกไต้ติวนะครับ คันเราซื้อไปเราใช้บ่เป็นนี่ โอ้ย เรียบร้อยเลย แล้วก็สิบ่ค่อยมีไผบอกนะครับ ซื้อไปก็แล้วเลยก็มีนะครับ แต่บ่าวอีสานบ่ได้นะครับ คันซื้อไปแล้วบ่ได้หนูนี่ รู้สึกผิดอยู่ครับผม เฮ็ดออกมาก็พยายามอยากเฮ็ดให้มันดีที่สุดนะครับ เนี่ย เราต้องมารีดออกนี่นะครับ รีดออก มันก็จั่งสิกลับมาเป็นทรงคือเก่า แต่คันมือใหม่น่ะเพิ่นสิบ่ค่อยรู้นะ เพิ่นก็สิไปฮอดเพิ่นก็สิไปสั่นจั่งซี้เลย สิเอาเสียงอิหยังล่ะมาดัง นี่นะครับ มันก็โกบอยู่ สิเอาอิหยังล่ะมาดัง นี่มันก็ปบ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 อยู่นะ เห็นบ่ครับ นี่คือสิ่งที่มือใหม่บ่ค่อยรู้นะ เพราะว่าก็สิคิดว่ามันสิอยู่ทรงจั่งซี้เลย ก็สิคิดว่า แต่แท้มันบ่แม่นนะ เห็นบ่ตอกเนื้อ ตอกเนื้อแค่เดิกไปแล้วเสียงมันสิดรอปลงซื่อซื่อครับ แต่ว่าเส้นตอกมันก็สิอยู่จั่งซี้ แต่ว่าตอกติวนะครับ เสียงสิใสอยู่ แต่ว่าคันเดิกมามันก็สิเป็นจั่งซี้นะ คันเราบ่รีดออก คันเรารีดออกเสียงก็สิคือเก่า แต่เสียงสิดรอปลงอยู่หน่อยหนึ่งครับ เพราะว่ามันถูกหมอก เราก็มารีด แต่ว่าผมเชื่อได้เลยว่าคันได้ออกไปสั่นแล้วน่ะ เราสิบ่แทบสิบ่มีเวลาออกมารีดดอก เพราะเราฟ้าว จักฟ้าวหยังบ่รู้ แต่ว่าคันเข้าหมายแล้วก็คืออยากสั่นอย่างเดียวแม่นบ่ล่ะ สิบ่ได้ค่อยได้มีเวลารีดดอก นี่ล่ะครับ ที่ผมแนะนำมือใหม่เลยก็คือนี่ล่ะ อยากให้เอาตอกเนื้อแล้วไปสั่น ต่างไปฝึกสั่นพร้อม อยากให้มีผลงานนะครับ ผลงานเอามาอวดบ่าวอีสานเลย ตื่นเช้าขึ้นมา หมานอีกแล้วครับบ่าวอีสาน แต้มหนึ่ง สองแต้ม สามแต้มก็ว่าไปครับ มือใหม่ก็ ลางคนก็หมานกว่าผมอีก นี่แหละครับ ผมสิเฮ็ดให้สั่นง่ายๆนะครับ เป็นทุกคู่นะ เห็นบ่ตอกเนื้อมันสิบ่หุบเลยเดะ แต่ว่าตอกติวนี่มันสิหุบครับ เห็นบ่ คนละอย่างเลย นี่นะครับ แต่ว่าเสียงตอกติวนะครับ บอกได้เลยว่าเสียงตอกติวสิใสกว่า สิม่วนกว่านะ อันนี้เว้าได้เลย แม่นไผสิว่าตอกเนื้อม่วนกว่าก็ช่าง แต่ว่าบ่าวอีสาน จั่งใดเสียงเปลือกไม้ก็ต้องม่วนกว่าเสียงเนื้อไม้นะครับ นะ เท่าที่ผมเฮ็ดมา เนี่ย แต่ว่าตอกติวนี่เอาไปสั่นนี่ คันได้เอาออกก็บ่ค่อยพลาดนะครับ คือจั่งเอาไปเทสนั่นล่ะ ขนาดเอาไปเทส บ่เคยสั่นให้มันเข้ามือ เอาไปเทสก็ยังมีแต้มให้เห็นนะครับ เพราะว่าเสียงมันม่วน ตอกติวน่ะ เสียงเปลือกไม้เนาะครับ จั่งใดมันก็บ่คือเนื้อไม้อยู่แล้ว เนี่ย เพราะว่าติวน่ะมันเฮ็ดมาจากเปลือกไม้ เสียงมันก็ใสกว่านะครับ ความเกลี้ยงความหยัง ยามมันกระทบมันก็จั่งใดฟังจั่งใดก็ใสกว่าอยู่แล้วครับผม ก็มื้อนี้บ่มีอิหยังก็มาแนะนำนะครับ ตอกติวกับตอกเนื้อสำหรับมือใหม่ ว่าเป็นหยังบ่าวอีสานคือบ่ค่อยอยากขายตอกติวให้ หนึ่งก็คือต้นทุนมันสูง สองล่ะคือนี่คันมันถูกหมอกถูกหยังยามมื้อคืน ใส่เราก็เข้าด้ามได้ 3 ชั่วโมงนะครับ หดเข้าละ นี่ครับ ต้องเอาไปตากแดดให้มันได้หลายหลายแดดนะครับ ให้มันจนไม้มันอยู่นะครับ คันประมาณปีหนึ่งไปเนี่ย เสียงมันสิม่วนเดะ แล้วมันก็สิอยู่ทรงนี้ครับ เนี่ย สิอยู่จั่งซี้เลย มันก็เป็นเทคนิคครับผม เป็นเทคนิคความรู้เล็กๆน้อยๆ ที่บ่าวอีสานเอามาให้ เข้าตอกแล้วพอดีก็คิดพ้อนะครับ อันนี้ก็ตอกประจำกายนะครับ สะดีดสะดิ้งดีขนาดเลย ตอกหาวครับผม คู่นี้ก็บักบ่หมานคู่นี้ ไปเทสคืนหนึ่งเข้าสามตัว ตัวแรกยิงบ่ถืก ตัวที่สองยิงคารู บ่อยู่นะครับ ตัวที่สามนี่ตัวบักใหญ่หนึ่งลอยเข้ามานี่ ยิงแล้วบ่อยู่นะ ยิงไกลๆ น่ะบ่ถืก <laughs> โอ้ดว่ะ เอา บ่ต้องออกไปหาไผดอกครับ เลยว่า เก็บไว้เป็นของเจ้าของนี่ล่ะ เป็นไผ่ด้ามขวัญครับตัวนี้ เข้าเองเหลาเอง สั้น สั้นกว่าหมู่ก็เลยเก็บไว้ สงสัยอยากอยู่นำครับผม มื้อนี้ก็หอมปากหอมคอ มื้อนี้ก็นะครับ นี่คือ FC ที่เพิ่นสั่งไปแล้วเพิ่นส่งผลงานมานี่ครับ อยากให้เห็นแบบนี้นะ อยากเห็นแบบนี้ ตัวนี้ 7 ขีดเพิ่นว่า ก็มันหมานครับผม ยิงอีกสามตัวก็ได้ค่าตอกคืนแล้วล่ะนะครับ ก็มีประมาณนี้ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง มื้อนี้ก็บ่มีหยังครับ สวัสดีครับ